ครับผมสวัสดีครับมาครับมามามาสวัสดีทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาพับนี่นะครับซึ่งมันเป็นมีดนะครับ ก็เป็นวิธีการพับแบบง่ายๆนะครับสำหรับมีดเล่มนี้นะนี่นะครับ ก็สำหรับใครที่ขอให้พับมีดแบบง่ายๆนะครับก็คลิปนี้ก็เดี๋ยวเรามาพับไปด้วยกันนะครับ มาเดี๋ยวเรามาเตรียมกระดาษนะครับก็กระดาษที่เราจะใช้เนี่ยก็คือกระดาษ A สี่ นะครับก็เตรียมมาแค่แผ่นเดียวนะครับ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเมื่อเราเตรียมกระดาษมาแล้วเนี่ยให้เราทำการพับเป็นสามเหลี่ยม มีดก็ คลิปนี้ก็เป็นมีดแบบง่ายๆนะครับ หลังจากนั้นเราก็ตัดออกเลยนะ ตัดออกเลยนะครับ โอเคครับเมื่อเราตัดแล้วเราจะได้กระดาษประมาณนี้ใช่ไหมครับ มาหลังจากนั้นเราทำการกางออกครับ เดี๋ยวเอียงมาทางด้านนี้นิดนึง แล้วพับลงมานะครับพับลงมาแบบนี้ ค่อยๆรีดนะครับแฟบ แฟบนี่นะครับ เราก็ทำการกางออกครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มจากพับส่วนล่างเข้าไปแบบนี้นะครับ ให้มันไปเสมอกับเส้นตรงกลางแบบนี้ อ่าแล้วก็ดึงส่วนบนลงมา พับแบบเมื่อกี้นี้เลยนะ ประมาณนี้นะครับหลังจากนั้น พับส่วนนี้นะครับทบเข้าไปอีก โอเคครับต่อไปเดี๋ยวพับส่วนด้านบนนะครับเหมือนเดิมทบลงมา อ่า ประมาณนี้ประมาณนี้ โอเคครับเมื่อเราได้แบบนี้ใช่ไหมเดี๋ยวเราทำการพลิกแฟบมาทางด้านแนวนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะพับส่วนนี้นะครับขึ้นมา ให้เราสังเกตตรงเส้นกลางตรงนี้ใช่ไหมครับเนี่ยมันจะมีรอยตรงกลางใช่ไหม ให้ มันเลยรอยตรงกลางไปเทียบกับ ในส่วนของ ประมาณนี้นะครับนี่นี่นะครับ หรือสูงกว่านิดนึงก็ได้นะครับ ประมาณนี้อ่าโอเค หลังจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราพับกลับลงมา แบบนี้ อ่านี่นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะ นี่นะ แล้วก็เดี๋ยวทำการพลิกมาทางด้านนี้ครับแฟบแบบนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะพับส่วนนี้เข้า ประมาณนี้ก็พอ หลังจากนั้นนะครับต่อไปนะขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวผมเอียงกระดาษมาทางด้านนี้นะครับแล้วก็จะพับส่วนนี้เข้าไป ประมาณนี้ นี่นะครับ เข้าแค่นี้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ ส่วนนี้เราจะค่อยๆไล่ระดับมัน ให้มันตรงนี้เป็นปลายแหลมนะครับ ให้ส่วนตรงนี้เป็นปลายแหลม อ่า นี่นะครับ ตรงนี้ก็แบบนี้ โอเค แค่นี้เองนะ ประมาณนี้นะครับนี่ เห็นไหม เดี๋ยวเราพลิกนะครับ มาอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ทำอีกฝั่งหนึ่งครับ เหมือน เหมือนกันนะ พยายามดูระยะห่างตรงนี้นะครับ ให้มันเท่ากัน ก็เหมือนกันเลย พับมันเข้ามา เสร็จแล้วก็ค่อยๆไล่ระดับให้มันเป็นปลายแหลมนี่นะครับ แค่นี้ เดี๋ยวผมพลิกมาฝั่งนี้นิดนึงนะครับ เพื่อความถนัดนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการทบมันเข้าหากัน นี่นะครับ เราก็จับให้มันได้เท่ากันนะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยๆรีดตรงกลางใหม่ สำคัญคือต้องให้มันเท่ากันนะครับอ่า แล้วรอยตรงกลางเดี๋ยวเราค่อยรีดทำรอยใหม่ก็ได้นะครับ แบบนี้ เห็นไหม แค่นี้เองนะครับ เราก็ได้มีดแล้ว เดี๋ยวมาตกแต่งนิดนึงนะครับ วิธีการตกแต่งก็คือเดี๋ยวผมจะกลางๆส่วนนี้นะครับ ส่วนนี้ออกแล้วก็พับมันเข้ามานิดนึง แบบนี้นะครับ แล้วก็พับทบกลับมาเหมือนเดิมอ่า นี่นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่รอยเว้า เห็นไหม เหมือนกับใส่รอยเว้าตรงนี้ให้มันนิดนึงเนี่ย เห็นไหม ก็ง่ายๆนะครับ โดยเราก็เริ่มมาจับในส่วนของตรงเนี้ยนะครับ ค่อยๆกดมัน นี่นะครับ ค่อยๆกดมันลง ตรงนี้ต้องค่อยๆทำหน่อยนะครับ ค่อยๆค่อยๆกดมันลงใครจะไม่ใส่ก็ได้นะครับ รอยเว้าตรงนี้ แต่ผมใส่เพื่อความมีมิติ <laughs> นี่นะครับ ค่อยๆกดลงแบบนี้ โอเคครับ ใส่รอยเล็กๆก็ได้นะ เห็นไหม แค่นี้ครับ ประมาณนี้ เราแค่ค่อยๆกดมันลงแล้วก็ค่อยๆจับ ให้มันเป็นรอยดีๆ อ่า นี่นะครับ เราก็ได้รอยเว้ามาเล็กๆน้อยๆก็ดูดีขึ้นนะ นิดนึงนะครับ แล้วแต่เราจะตกแต่งนะครับ มาขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะใช้กาวนะครับ ใครมีกาวอะไรก็ใช้กาว ที่เรามีอยู่นะครับ ส่วนผมมีกาวร้อนนะ ผมจะใช้กาวร้อนนะครับ ยิง ประมาณนี้ เดี๋ยวดูนะครับ เนี่ยนะครับ ยิงให้มันติด เพื่อที่จะให้มันติดกันนะครับ ประกบติดกัน แล้วก็ค่อยๆลูดนะครับ นี่ โอเคครับ แค่นี้เองเห็นไหม เราก็ได้มีดดาบแบบง่ายๆนะครับ พับง่ายๆเลยก็ ลองเอาไปพับกันดูได้นะครับ ประมาณนี้ เห็นไหม โอเคนะครับ ก็มีประมาณนี้นะ ตอนนี้ผมก็มีนี่สามเล่มด้วยกันนะ ก็แต่งรอยเว้าแล้วแต่เราจะแต่งนะครับ อาจจะแต่งข้างล่างตรงนี้ก็ได้ หรือข้างบนอีกก็ได้นะครับ สามรอยเว้าก็ได้นะ มันก็จะทำให้ มีดของเราเนี่ยดูแบบให้ดูเฟี้ยวฟ้าว <laughs> ดูเฟี้ยวฟ้าว ดูมีมิติขึ้นนิดนึงนะครับ โอเค โอเคครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ยังไงก็ลองเอาไปพับกันดูนะครับ ก็ ยังไงก็อย่าลืมนะครับ ถ้าใครอยากพับอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาด้านล่างคลิปวิดีโอได้นะครับ ก็สุดท้ายนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์หรือ จะเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันกันได้นะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะ ยังไงเดี๋ยวไว้พบกันคลิปวิดีโอต่อไปครับผมครับ สวัสดีครับ